สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะซื้อราดหน้ามาให้เอลิกินค่ะ ราดหน้านะคะ หมูหมักแล้วก็ผักคะน้าหวานค่ะ signature ของเอลิค่ะ คือผัก เด็กอะไรไม่รู้ค่ะ ซื้อราดหน้ามาขอกินแต่ผักค่ะ ไม่กินเส้นกินหมูเลย ดูนะคะ แล้วใส่เส้นให้เขานิดนึง อ่ะ เส้นนิดนึงนะคะ นี่ และใส่ผักแบบนี้ค่ะ นี่ อ่ะ เอลิชอบอะไรคะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะค่ะ
อ่ะอ้าปาก โอ้โห เป็นไง ไหน รีวิวหน่อย อือหือ อร่อยใช่ไหม โอเค เอาหมูไหม ไม่เอาหมู หมูนิดนึงเนาะ จะได้ครบครบโอเคไหม
อื
เอาผักอีกแล้ว
ม
เอาผักอันไหนชี้ อ่ะ ไม่ให้เลือก ให้เลือกเลยในจาน อันนี้โอเค เอาใบบ้างใช่ไหม นี่นะคะ เด็กน้อยชอบผักมาก กินแต่ผักอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่เอาค่ะ เลือกกินแต่ผักหมดเกลี้ยงทุกรอบ เส้นนิดเดียวผักเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า มา คำใหญ่มาก คำใหญ่มากนะคะ เนี่ย เออ มาอ้าปากให้แม่ดูหน่อย อ่ะนั่งดีๆ
คำอย่างกระปา
โอ้โห
อย่างกระปาท
คำนี้ชอบูไหม เปลี่ยนเป็นหมูได้ไหม ไม่ต้องกินผักแล้ว ไม่ได้ หนึ่ง สอง สามอ้าว โอ้โห ไหนรีวิวสิ เป็นยังไง รสชาติเป็นไงคะ โอ้โห ไหนทำหน้าที่อร่อยที่สุดในโลกให้ดูหน่อย มาทางนี้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ทำหน้าที่อร่อยที่สุดในโลกให้ดูหน่อย เอลิลุกไปเอาทิชชู่มานะคะ เปื้อนปาก เกิดอาการเปื้อนปาก ไหนกดไลค์ให้ดูหน่อยซิว่ามันอร่อยมาก อร่อยมากขนาดไหน
เข้าฟ้า
เท่าฟ้า เท่าฟ้านี่คืออะไรผักหรือหมู
ก็คือก็แม่ใส่ไหม
ราดหน้า ราดหน้าหมูหมักขอผักเยอะๆนะคะ เอลิไม่เน้นหมู เอลิเน้นผักว่าโตขึ้นอยากเป็นนางแบบค่ะ ที่เห็นเยอะๆเนี่ย หมดนะคะ ไม่ใช่ไม่หมด <laughs> หมดนะเนี่ย อ้าว คำต่อไป
งั้นกินหมูด้วย
เอาเอลิก็กินเองสิ
ไม่อา
จะให้แม่กินหมูให้อ่ะ คิดได้ไงเนี่ย
แม่มันจะได้ตุ่ม หมู
โอ้อะคำต่อไปหนึ่งสองสาม อ้าว
กินหมูให้หน่อยนะ
<laughs> No no <laughs> เอลิต้องกินหมูเองนะคะ กินได้ผักเดี๋ยวมันไม่ครบถ้วนไง เนาะอะคำต่อไปหมูมั่งกินหมูให้ดูคำนึงพอแหละ น่ากินมาก แต่คุณแม่กินหมดไปแล้วนะคะ อ้าวถือไม้กายสิทธิ์อันนี้คือไม้ประจำตำแหน่งของเอลิเองค่ะทุกคน เวลาเอลิซนก็ จะไปประทับที่ก้นเอลินะคะไม้นี้ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช
ประจำตำแหน่งเอลิโดยเฉพาะ
่
สลักชื่อไว้แล้วค่ะเด็กหญิงเอลิ อ่ะคำนี้หมูมั่งเอาผักไหมคำเนี้ย ขอหมูหนึ่งคำหนึ่งสองสาม
อืม อืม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 
ไปยัง เดี๋ยวเราให้ดูตอนเอลิกินหมดเลยดีกว่า ดูเอลิไม่ยอมเคี้ยวเลยค่ะเจอหมูเข้าไป
อืม
เคี้ยวเข้าแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม้ประจำตำแหน่งจะไปลงที่ก้น กินเก่งมากค่ะทุกคนใกล้หมดแล้ว แค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะ เอลิอย่าชนเก้าอี้นะคะ หมดปากหรือยังกินให้ดูหน่อยสิ นี่ค่ะผักคำใหญ่ๆเลย คุณแม่อยากกินนะคะ
เลือก
ผักคำใหญ่ๆเลยค่ะของเอลิ อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะเขาจะกินให้ดูให้ทุกคนดูหนึ่ง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะ
พักเวลาสิบนาทีถ้าเลขถ้าถ้าเลขยาวสิบนาทีเลขหกก็ต้องกิน
อ่ะนับ อ่ะเร็วๆ โอเคแม่เห็นว่าเริ่มจะหมดปากแล้วนะคะ ไป
กิน
อ่า เป็นไงลูก
อืม
แซ่บไหม
อืม
แซ่บไหมคะ เนี่ย พิเศษก็หมดธรรมดาก็หมดนะเอลิอะ ของโปรด ของโปรดไม่ใช่เส้นนะคะไม่ใช่น้ำราดหน้านะคะ ของโปรดคือคะน้า ที่หลังตัดคะน้าให้กินสดเลยค่ะรอบหน้า เอลิ <laughs> อ่า มาถึงคำต่อไปแล้วค่ะทุกคน
อย่าเอามา เอามา มาเต้น
พอเอาเต้นระบำค่ะเมื่อวานอ่า
ระวังระวัง
อ่าเร็วเดี๋ยวหยดลูก เก่ง
เอาไปให้ระวังระวังกดแรงสาบในห้องน้ำ
โอเคไหนรีวิวหน่อยเยี่ยมไหมอร่อยไหม
อืม
เยี่ยม แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้เวลาเขาเคี้ยวก่อนเอลิจะเคี้ยวนานหน่อยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าหน้าตาอย่างนี้เขาได้แต่ใดมา <laughs> ไหนทำใหม่สิ เดี๋ยวนี้นะคะเอลี่เขาถ่ายคลิปวิดีโอเองเป็นแล้วนะคะเราต้องระวังตัวให้มากๆนะคะเพราะว่าถ่ายคลิปแกล้งแม่ตลอดเลย เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายเป็นและเอาใหญ่เลยค่ะทุกคน อ่ะคำต่อไปแง่ม อร่อยไหมคะ
อื
แซ่บไหม
ม
เดี๋ยวตั้งกล้องแกล้งแม่แอมพอแม่แอมจับได้ก็อุ๊ย แม่แอมจับได้แล้วอีกเหี้ย ระวังนะคะทุกคนเขามีโทรศัพท์เป็นอาวุธค่ะเอลิค่ะเครื่องสีแดงๆนะคะถ้าวันไหนเขาคุยโทรศัพท์คือเขาคุยคนเดียวนะคะคือเขาอัดวิดีโอค่ะ อ้ายอ้ายเอลิจะตด ห้ามอมข้าวนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเอลิเคี้ยวแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะหมดปากและคำต่อไปเริ่มทำงานแล้วค่ะ
แม่แม่ไปชกกับใครมา
ชกกับเอลิเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะชกหน้าเอลินี่แหละค่ะเอลิกินไม่หมดนะคะไม่หมดปากสักทีเคี้ยวนานเกิน อ่ะคำต่อไปหนึ่งสองสาม ให้แม่ชกหน้าไหมคะหัวจะได้บุบเป็นหัวอีจู้ไปเลย เอาไหม
อืม
หัวอีจู้เป็นยังไงคะทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะไหนลองหันข้างให้ดูหน่อยนี่ทั้งโหนกทั้งโหนก
อืม
เออเดี๋ยวให้เวลาเอลิเคี้ยวก่อนแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยค้อนค้อนมาค้อน ฟองค้อนเหรอดูตามแม่นะ <laughs> อ่าคำต่อไปแล้วนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม
เออ
แซ่บไหมคะ อ่ะ
อืม
ไหนเต้นระบำบัมบัมให้ดูหน่อย เอาเอลี่อย่าอย่าจับมือแม่อย่า อย่า อย่าอย่าจับมือแม่อย่าดึง โอ้โห เอาอย่าจับอย่าจับ อ่ะคำต่อไปมาแล้วนะคะเมื่อกี้เขาอ้าปากให้ดูเพราะว่าเขาเคี้ยวหมดปากแล้วค่ะ หนึ่งสองไป ง่ำ ต้องมีผักทุกคำค่ะ พิเศษผักมานะคะคุณพ่อออฟไปซื้อมาให้ อืมอยากกินจังเลย
อืมกูกูกู
เดี๋ยวเราขอเคี้ยวก่อน มาแล้วคำต่อไปไหนอ่ะปากให้เช็คของหน่อย ผ่าน คิว ซี ยัง เออโอเคอ่ะคำต่อไปค่ะหนึ่งสอง
อยากกินน้ำ
อ่ะคำนี้ก่อนแล้วคำหน้าแม่ให้กินน้ำเลยหนึ่งสองสาม ง่ำอือหือ เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว คนเขากินเก่งค่ะ อ้าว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  เอลิจะตดใส่แม่ค่ะทุกคนดูสินะ น้ำอยู่นี่ลูก เอลี่น้ำอ๋อไปเอาทิชชู่ มากินน้ำสิ นี่ นั่งลงมองไม่เห็นหน้า
กินน้ำให้หมดเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวหมกบากก่อน
โอเค โอเค
เอาอีก
เอาอีก
สดชื่น
โอเค เอานี้ก่อน
ได้กินชิมแค่นิดหน่อยเอง
มา อ่ะ ง่ำ คนเดียวแทบหมดเลย อืม ชิมหน่อย <laughs> อ่า มาถึงคำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ว้าว เก่งไหมคะ คำสุดท้าย อ่ะ เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม ไหนทำไงกดไลค์ บ๊ายบายด้วย หมดไหมคะ หมดจานไหม โอ้โห หมดจริงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ